เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต้านศัตรูพิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโนนทองกมลลง
นะครับ ก็เรียนท่าน สารวัตรอำนวยการนะครับ วิทยากร รองสารวัตร อำนวยการ ข้าราชการตำรวจ ฝ่ายอำนวยการของสถานีตำรวจภูธรเมือง ทุกท่าน นะครับ วันนี้ ถือว่าเป็น วันสำคัญ วันหนึ่งนะครับของงานอำนวยการ เนื่องจากตามนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ให้ ฝึกทักษะ ให้กับข้าราชการตำรวจฝ่ายอำนวยการ ไม่ว่าท่านจะอยู่ในตำแหน่ง สืบสวนปราบปรามหรือธุรการ ท่านต้องมีความชำนาญในด้านอำนวยการ ซึ่งการอำนวยการเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของ
ประชุมอยู่นะครับ ประชุมอยู่นะครับ
งานสถานีตำรวจ ในการปฏิบัติ งานสถานีตำรวจ ตามนโยบายของ
ครับครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคือจะต้องเป็น
เดี๋ยวผมไปหาตาวันเดี๋ยวแป๊บนึง
ตำรวจมืออาชีพ ให้บริการประชาชนให้เกิดความ ผาสุกกับประชาชน ข้าราชการตำรวจเราเอง จะต้องมี ทักษะความรู้ความสามารถ สิ่งหนึ่งที่จะมีทักษะความรู้ความสามารถได้ จะต้องมีการฝึกอบรม ในการฝึกอบรม เราก็ต้องมีวิทยากร ที่ ผ่านการฝึกอบรมตามหลักสูตรของ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเราก็ได้ วิทยากรผู้ที่มีความรู้ความสามารถคือสาวในการ ซึ่งเข้าไปอบรม ในหลักสูตร เร่งรัดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นเวลา 3 วัน 2 คืนนะครับมีวิชาการหลายวิชาการเกี่ยวกับงานอำนวยการ ซึ่งของเราเองเนี่ยได้เป็นเจ้าภาพในการฝึกอบรม รองสารวัตรอำนวยการของ ภูธรจังหวัดพัทลุงทั้งหมดแล้วนะครับ และสารวัตรอำนวยการเราก็เป็นวิทยากรหนึ่งในการอบรมครั้งที่ผ่านมานะครับเชื่อได้ว่ามีความรู้ความสามารถที่จะถ่ายทอดให้เรา ได้ในช่วงระยะเวลา เสร็จน่าจะก่อนเที่ยงนะครับ ดังนั้นเนี่ยในช่วงก่อน เที่ยงเนี่ยนะครับ อาจจะมีพักเบรกบ้าง ก็ขอให้พวกเราให้ความสนใจนะครับ เพราะในการฝึกอบรมเนี่ยทางตล.ให้ความสนใจภาคให้ความสนใจ และจะมีการถ่ายทอดทาง video conference ตลอด ในระหว่างที่การฝึกอบรมเนี่ยภาคก็จะขอภาพ หรือตล.ขอภาพ ในการฝึกอบรมหรือจะ conference กับเราโดยตรง นะครับขอให้เป็นภาพที่สวยงามในการ ฝึกอบรมนะครับถ้าเก้าอี้ว่างมันจะดูน่าเกลียดนะครับเพราะเราแจ้งแผนการอบรมไปที่ภาคและตล.แล้ว นะครับถึงแม้ในช่วงนี้จะมีภารกิจ สำคัญที่สถานีตำรวจภูธรหาดใหญ่ก็แล้วแต่นะครับ แต่ผบ.ตร.เข้าใจว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยท่านก็จะลงมา ที่สงขลานะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยท่านยัง conference อยู่ เพราะว่าประกอบกับสถานีตำรวจเรา เมืองพัทลุงนะครับ ก็ได้เป็นสถานีตำรวจ อันดับ2ดีเด่น ตามนโยบายผบ.ตร.เป็นตำรวจมืออาชีพเพื่อความผาสุกของประชาชน นะครับตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปเนี่ยผบ.จะ conference มาที่เรานะครับซึ่งงานดำเนินการเนี่ยเป็นหัวใจ ถ้ามีการ conference เราก็จะเรียกงานดำเนินการเข้ามาเนี่ยนั่งในรูปแบบนี้นะครับ แล้วท่านจะซักถาม เกี่ยวกับนโยบายของท่าน นะครับในทุกๆด้าน นโยบายทั่วไป 12 ข้อ นโยบายหลัก 16 ข้อในเนี่ยนะครับก็ เราก็ได้ศึกษา และท่านจะซักถามโดยวิธี conference นะครับก็ฝากพวกเราซึ่งเป็นหัวใจของโรงพักเนี่ยนะครับก็จะ ถามว่ามี การปฏิบัติตามนโยบายผบ.หรือไม่ ก็ต้องฝากพวกเราหลายๆเรื่องนะครับ ก็ ในการฝึกอบรมครั้งนี้ก็ขอ อำนวยพรให้พวกเรา มีความสุขกับการฝึกอบรมแล้วก็ลุล่วงไปด้วยดี นะครับ แล้วก็ สำเร็จตามวัตถุประสงค์ของตล.ได้เวลาควรแล้วผมขอเปิดการฝึกอบรมฝ่ายอำนวยการณ บัดนี้ครับเรียนเชิญสารวัตรเข้ามาเป็นวิทยากรเชิญครับ ผมนั่งแป๊บนึง นะครับ เดี๋ยวนะเอกสาร
มีการกำหนด ยอดเงินไม่ตรงกันกับยอดเงินที่ปรากฏในทะเบียนที่เกี่ยวข้องและสมุดฝาก
เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคงต้านศัตรู พิทักษ์สันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมัน ไม่เคยคำนึงถึงชีวัน เข้าประจันเหล่าร้ายเพื่อประชา เกียรติตำรวจของไทย เกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคง